ราชินีพลิกสวรรค์ตอนที่245ชีวิตของเจ้าข้าช่วยไม่ได้ ลู่เจียลู่เจีย เจียงหลีเจ็บแปลบในใจเขาวางแผนจัดการทุกอย่างไว้ให้หมดแล้ว หรือเขาจะรู้ว่าที่วิทยาเขตเฉียนมีวิญญาณยุทธถึงได้ให้ข้ามาที่นี่เจียงหลีเริ่มคิดฟุ้งซ่าน ท่านอาจารย์เฟิงเฟิงสิงอวินหันมามองนางยิ้มยิ้ม เจียงหลีเอ่ยอย่างจริงจังโปรดขยายความด้วยเจ้ากะ เฟิงสิงอวินแย้มยิ้มคว้างพัดในมือหมุนคว้างกลางอากาศเกิดลำแสงจากพัดส่องลงมาปกคลุมไปทั่วร่างทั้งสอง เจียงหลีมองฉากนี้ด้วยความตกตะลึง เฟิงสิงอวินเอ่ยยิ้มมีอะไรก็พูดมาเถิดในที่นี้นอกจากสหายของเจ้าคนนั้นแล้วคนอื่นก็มิสามารถได้ยินในสิ่งที่เจ้าและข้าคุยกันได้ คำพูดของเขาทำให้เจียงหลีนึกขึ้นได้แล้วหันไปมองทางมู่ชิงเกอมู่ชิงเกอยิ้มให้นางเล็กน้อย เมื่อถอนสายตากลับมาเจียงหลีจึงหันมามองเฟิงสิงอวินที่ท่านอาจารย์เฟิงกล่าวไปเมื่อครู่เกี่ยวข้องกับลู่เจี้ยทั้งหมดเลยหรือเจ้าคะข้าอยากทราบรายละเอียด รายละเอียดข้าก็ไม่รู้หรอกข้ารู้แค่ว่าก่อนที่จะเกิดเรื่องกับตระกูลลู่ นายน้อยลู่เคยมาพบพี่ใหญ่ของข้าเป็นการส่วนตัวทั้งสองพูดคุยอยู่นานสองนานหลังจากที่นายน้อยลู่กลับไปแล้วพี่ใหญ่ก็จัดการให้เจ้ามาที่ซีเฉียนเรื่องวิญญาณยุทธในวิทยาเขตซีเฉียนก็เป็นพี่ใหญ่ที่ส่งให้ข้ามาสั่งให้ข้าช่วยเจ้าเอามันมาให้ได้ดูเหมือนนี่คงจะเป็นประสงค์ของนายน้อยลู่แต่ทว่าก็ต้องอาศัยความพยายามของเจ้าเองที่สร้างผลงานได้เยี่ยงนี้มิฉะนั้นวันนี้ข้าคงไม่มีโอกาสได้เปิดปากทำภารกิจที่พี่ใหญ่สั่งมาให้สำเร็จลุล่วงเกรงว่าจะต้องเปลืองสมองอีกเฟิงสิงอวินค่อยๆอธิบาย ที่แท้ลู่เจี้ยก็เป็นผู้จัดการเรื่องทั้งหมดนี้เองเจียงหลีนึกได้ว่ามีครั้งหนึ่งนางเคยถามลู่เจี้ยว่าตัวเองควรหลอมรวมวิญญาณยุทธตัวที่3เป็นอะไรดีลู่เจี้ยเคยบอกว่าต้องหลอมรวมสายช่วยเหลือหรือว่าอาจจะเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนั้นเขาจึงได้แอบวางแผนทั้งหมดอย่างเงียบๆใช่ไหม หากเป็นเช่นนั้นระหว่างเขากับท่านอาจารย์หนานตกลางอะไรกันเอาไว้ถึงสามารถทำให้หนานอูเฮิ่นลงแรงช่วยเหลือถึงเพียงนี้ ถามลู่เจี้ยคงไม่ได้ความแน่ทางเดียวก็คือต้องเจอหนานอูเฮิ่นอีกครั้งไม่แน่อาจจะได้ความจากเขาสักอย่างสองอย่าง เจียงหลีนึกเงียบๆในใจ ท่านอาจารย์เฟิงวิญญาณยุทธล้ำค่าที่ซ่อนตัวอยู่ในวิทยาเขตซีเฉียนตกลงแล้วมันคือตัวอะไรเจียงหลีถามในสิ่งที่ทำให้นางสงสัยออกมา เฟิงสิงอวินกลับทิ้งเป็นปริศนาต่อไปรอเวลาเจ้าสามารถหลอมรวมวิญญาณยุทธตัวที่3ได้ก่อนเจ้าก็จะรู้เอง เจียงหลีนิ่ง หลังจากนิ่งคิดไปพักหนึ่งนางก็หยิบเอาดอกไม้พิศวงที่เด็ดมาจากร่างมังกรไฟแล้วเอ่ยถามแล้วท่านอาจารย์เฟิงพอจะรู้หรือไม่ว่าสิ่งนี้คืออะไร ดอกปราณมังกรทันทีที่เฟิงสิงหวินเห็นดอกไม้แปลกประหลาดนั่นก็ตกใจเผลออุทานเรียกชื่อของมัน ดอกปราณมังกรเจียงหลีพึมพำเฟิงสิงอวินสายหน้าทอดถอนใจแล้วเอ่ยยิ้มไม่อาจไม่กล่าวว่าเด็กน้อยอย่างเจ้านั้นโชคดีจริงๆแม้กระทั่งดอกปราณมังกรเจ้าก็ได้มาครอบครอง เจ้าดอกนี้ใช้ทำอะไรได้เจ้ากะเจียงหลีถามด้วยสายตาเป็นประกาย ดอกนี้ถูกสร้างขึ้นโดยลมปราณมังกรมาพร้อมกับลมหายใจมังกรตอนเจ้าฝึกบำเพ็ญค่อยๆดูดซาบจะสามารถช่วยเจ้าให้เจ้าฝึกได้นานขึ้นช่วยเจ้าบรรลุระดับขั้น อีกทั้งสามารถนำพลังมังกรเข้าร่วมการประลองได้ด้วยเมื่อเฟิงสิงอวินพูดจบก็ถามกลับไปประโยคหนึ่งดอกนี้เจ้าได้มาจากมังกรประเภทไหน มังกรไฟเจียงหลีตอบอย่างไม่ปิดบัง ฮ่าฮ่าฮ่าเฟิงสิงอวินหัวเราร่วนหลังจากหัวเราะเสร็จก็เอ่ยขึ้นมังกรไฟเป็นมังกรที่มีความดุดันที่สุดพลังมังกรของมันแฝงไปด้วยอำนาจแต่ก็เหมาะสมกับเจ้าดี เจียงหลียิ้มเจือจางแล้วเก็บดอกปราณมังกรเอาไว้ เอาล่ะเจ้าก็เหนื่อยแล้วรีบไปพักเถอะเมื่อเฟิงสิงอวินเห็นว่าเจียงหลีหมดคำถามแล้วก็เก็บพัดกลับคืนมา จากนั้นจึงห่อจากไป ขณะนั้นเองที่นางพบว่าตอนคุยกับเฟิงสิงอวินผู้คนก็ออกไปไม่น้อยแล้ว แม้กระทั่งเฉียนจวินกับโจยวนก็ไม่รู้ออกไปตั้งแต่เมื่อไหร่ เจียงหลีกระโดดลงมาจากแท่นสูงรีบเดินไปยืนข้างมู่ชิงเกอแล้วเอ่ยขึ้นชิงเกอพวกเรากลับราชวงศ์ จะยาเซียนกันเถอะ นางอยากไปหาลู่เจี้ยเพื่อบอกลู่เจี้ยว่าเขาจะไม่ตายแล้ว ไม่ต้องมู่ชิงเกอรั้งนางเอาไว้ เจียงหลีไม่เข้าใจจึงมองนางอย่างสงสัย ในเมืองอูอินลานอันเงียบสงบซ่อนตัวอยู่ในสนามของเมืองที่ดูเรียบง่าย เงาแสงสองดวงลงมาจากท้องฟ้าหลีกเลี่ยงลานหน้าตำหนักและลงสู่ลานหลังตำหนักแทน เป็นใครกัน ผู้ที่เป็นองครักษ์ปรากฏตัวอย่างรวดเร็วเพื่อขัดขวางตรงหน้าประตูหลังตำหนัก เมื่อแสงและเงาสลายไปและเผยให้เห็นคนสองคนองครักษ์เหล่านี้จึงกล่าวด้วยความประหลาดใจ องค์หญิงเสวียนเทียน เจียงหลีมองไปที่มู่ชิงเกอ มู่ชิงเกอกลับยกมือขึ้นชี้นิ้วคนที่เจ้าอยากพบอยู่ในนี้ ลู่เจี้ย ลู่เจี้ยมาเมืองอูอินแล้ว เขาไม่ได้ผิดสัญญา เจียงหลีรู้สึกราวกับฟ้าผ่ากลางใจไม่ทันได้คิดอะไรมากนางก็รีบวิ่งเข้าไปในตำหนักอีกทั้งเหล่าองครักษ์ก็มิได้ขัดขวางนางแต่อย่างใดในขณะที่นางวิ่งผ่านไปพวกเขาก็หลบหลีกไปด้านข้างและคุกเข่าลงข้างหนึ่ง ลู่เจี้ยเมื่อข้ามผ่านธรณีประตูบรรยากาศอบอุ่นก็อบอวลขึ้นมา ความอบอุ่นเช่นนี้คนทั่วไปอาจจะรู้สึกร้อนแต่สำหรับลู่เจี้ยถือว่ากำลังดี หลีเอ๋อในห้องลู่เจี้ยกำลังยืนอยู่ที่นี่ในชุดเสื้อคลุมตัวยาวราวกับว่าเขารอการมาถึงของนางอยู่ ใบหน้าที่ซีดเล็กน้อยของเขาทำให้หัวใจของเจียงหลีจมดิ่งลงเจ้าไม่สบายอีกแล้วหรือเจียงหลีเพิ่มความเร็วขยับเข้าไปใกล้เขาจึงรู้สึกถึงไอเย็นที่กระจายออกมาจากร่างของเขาข้าไม่น่าเขียนจดหมายหาเจ้าเลยทำให้เจ้าลำบากเดินทางมา นางตำหนิตนในใจ แม้นางจะไม่เข้าใจทักษะการแพทย์แต่ก็รู้สึกได้ว่าร่างกายของลู่เจี้ยทรุดลงมาก หลีเอ๋อลู่เจี้ยไม่อยากเห็นนางโทษตัวเองอยากเอื้อมมือไปลูบไล้ใบหน้าของนาง แต่เจียงหลีกลับเงยหน้าขึ้นแล้วเอ่ยถามข้ามีสหายหนึ่งคนที่สามารถรักษาเจ้าได้ ลู่เจี้ยยอมชักมือกลับไปแล้วยิ้มจริงหรือ เจ้ารอข้าก่อนเจียงหลีรีบพูดแล้วหันหลังวิ่งออกไป ลู่เจี้ยมองไปที่นางด้วยความงุนงงและอยากจะเอื้อมมือไปคว้าเอาไว้แต่กลัวว่าเขาจะเอื้อมไม่ถึง ไม่นานนักเจียงหลีก็เข้ามาอีกครั้งพร้อมกับชายชุดแดงสง่างามที่ยืนข้างกายนางภาพนั้นช่างสวยงามบาดตาลู่เจี้ย เขาอยากจะเอาเจียงหลีของเขากลับคืนมา ชิงเกอเจ้ารีบดูให้ข้าสิยากนักที่มู่ชิงเกอจะเห็นสายตาววรของเจียงหลี มู่ชิงเกอพยักหน้าแล้วบอกนางว่าเจ้าออกไปรอข้างนอกก่อน เจียงหลีชะงักค้างไม่ยินยอม มู่ชิงเกอเลิกคิ้วหรี่ตามองนาง เจียงหลีคลี่ยิ้มก็ได้ข้าจะรอข้างนอกมีอะไรก็เรียกข้าแล้วกันหลังจากพูดเสร็จนางก็ก้มหัวและก้าวออกไปช้าๆหลังจากนางออกไปแล้วมู่ชิงเกอจึงหันมามองลู่เจี้ยทั้งสองต่างจ้องมองกันและกัน ความเฉยเมยและความเป็นศัตรูที่ซ่อนอยู่ในดวงตาที่เคลือบเงาอยู่นั้นทำให้มู่ชิงเกอรู้สึกขบขันแต่นางขี้เกียจเกินกว่าจะอธิบาย นางเดินไปหาลู่เจี้ยช้าๆและเปลวไฟที่ลุกโชนก็ค่อยๆปรากฏขึ้นในดวงตาที่ชัดเจน ในขณะนั้นลู่เจี้ยก็รู้สึกว่าร่างกายของเขาเหมือนถูกเผาในเตาไฟมันร้อนมากและทรมานแสนสาหัส แต่ทว่าเขากลับอดทนโดยไม่พูดอะไรสักคำนอกจากตกใจในพลังแข็งแกร่งของมู่ชิงเกอแล้วเขายังไม่อยากขายขี้หน้านาง หืมจู่ๆมู่ชิงเกอก็หยุดชะงักขมวดคิ้วมุ่นดวงตาเปลวไฟของนางพลันสลายไป จากนั้นจึงกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นชีวิตของเจ้าข้าช่วยไม่ได้แล้ว
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ